สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ้อจะมาชวนเพื่อนๆเก็บไข่ไก่นะคะ เป็นฟาร์มเล็กๆนะคะของอาอาอาของน้องมาร์กนะคะ แล้วก็ครูอ้อก็จะช่วยนะคะอาเขาเนี่ยขายไข่ไก่ด้วย แล้วก็นะคะก็จะเป็นพวกไก่ที่ปลอดสารนะคะ ก็คือไม่ได้ฉีดยาเร่งไข่นะคะ แล้วก็จะมีวิตามินให้ทานนะคะ เป็นไข่ออร์แกนิกนะคะ จะเลี้ยงทั้งไก่และก็เป็ดนะคะก็มีแนวโน้มที่จะขยายฟาร์มให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ใครสนใจก็หาซื้อได้นะคะ ทักมาได้นะคะ
ไข่สิไหนไหนมีไข่เปล่าโกโก้ หืม มีไข่เปล่าโอ้โหไข่กันเต็มเลยอ่ะ หืม อุ้ยเต็มเลยอ่ะเขาไข่อะใหม่ๆเลยเนี่ย อืม กำลังไข่เลยเหรอ ไข่ไปก่อนเลยยังไม่เก็บหรอกงั้นอ่ะเยอะเยอะเยอะไข่ไปเลยลูก โอ้โหโอ้โหเข้ามาไข่เข้ามาไข่กันเลยเร็ว เร็ว เออไข่เลยไข่ก่อน ไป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 
ปะค่ะไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ ตอนแรกก็จะไม่เก็บหรอกค่ะ พอดีน้องบอกว่าถ้ามันร้องกระตากกระตากกระตากนะเนี่ย หมายความว่ามันไข่เสร็จแล้วให้ไปเก็บได้แล้วอะไรประมาณนี้ เออ ก็ ก็แปลกๆดีนะคะ
ออกยังดูสิ
ล้วงเข้าไปใต้ ใต้ก้นนะคะ ก็จะไม่จิกนะคะไก่
อ๋อขอไข่หน่อยแล้วลูกขอไข่หน่อย
มีความน่ารักพอสมควร เขาก็จะไม่จิกไม่หวงไข่นะคะ
โอ้ โหไข่อยู่เหรอ
ให้จับออกไปเฉยๆได้เลยค่ะ
มาสิมาสิ โอ้เยอะเนี่ยออกจากตูดเลย ออกจากตูดเลย ไข่ออกมายัง มาดูสิดูกี่หมดยังลูกหมดแล้ว อืมก๊ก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  ก๊ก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  ก๊ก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  ลุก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  สอง สี่ หมดยังหมดยังดูเจ๊ อ้าว หมดแล้วห้าลูกเลยเหรอ มาดูที่ตรงนี้มีเปล่า นี่มีเปล่าลูกมาดูสิ อ๋อมีอยู่ลูกนึงอ่ะขอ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  นี่ เอายังดูสิ อู้เยอะเลยหนูลูก อย่าแตก ไม่ได้ไล่ไปไหนนะ ไปไข่ต่อเลยลูกไข่ต่อเลย <laughs> ร้องทำไมล่ะ โอ้ ลูกเนี่ย สองสี่หกแปดสิบ สองสิบสี่สิบหกแปดยี่สิบเอ็ดลูก อ่ะไปไข่ต่อไข่ต่อเลยลูก ไข่ต่อเลยไข่ต่อเลยปะ ไปไข่ต่อเร็ว ไหนไปไข่ยังอ่ะ หืม ไข่ยัง
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากแม่บ้านออร์แกนิกนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ จะพาไปเก็บไข่เป็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะ